อยากรู้จักอยากให้เธอรู้จักอยากให้คนรักเธออยากให้เธอได้มองแต่ว่าฉันเป็นคนตรงไม่ใจร้ายจะลองไม่คงจะดูแลเธออย่างดี ความรู้สึกเธอมันพิเศษอยากให้ลองรักเธออยากให้รู้ว่ารักเป็นยอมไม่ยอมมาเป็นคนเราใช้ได้จะอยากเป็นแฟนดูแลเธออย่างดี พอคิดว่ารักเธอหมดตัวมันจะทนหัวใจอ่อนแต่เธอฉันทำเธอสักครั้ง อยากพูดว่าได้ไหม อยากมาใกล้กันอยากความสัมพันธ์มารักกับฉันและเธอ ลองพบลองเธอกันไหม อยากให้หัวใจเต้นตรงกันเธอจะมีแต่ความสุขเธอจะมีแต่ฉันที่รักเธอ ลองคิดดูถ้าก็ยังว่างอยู่อยากจะลองพิสูจน์เธอจะรักฉันหรือเปล่าแต่ว่าฉันเป็นคนตรงๆไม่ใจร้ายฉันคนไม่เคยไม่มองใครนอกจากเธอ บอกคิดว่ารักเธอหมดตัวมันจะทนหัวใจอ่อนแต่ฉันทำเธอสักครั้ง อยากเข้ามาได้ไหม อยากมาใกล้กันอยากความสัมพันธ์มารักกับฉันและเธอ ลองพบลองเธอกันไหม อยากให้หัวใจเต้นตรงกันเธอจะมีแต่ความสุขเธอจะมีแต่ฉันที่รักเธอ อยากเข้ามาได้ไหม อยากมาใกล้กันอยากความสัมพันธ์มากับฉันและเธอลองลองพบลองเธอกันไหม อยากให้หัวใจเต้นตรงกันเธอจะมีแต่ความสุขเธอจะมีแต่ฉันได้ไหม อยากมาใกล้กันอยากความสัมพันธ์มารักกับฉันและเธอ ลองพบลองเธอกันไหม อยากให้หัวใจเต้นตรงกันเธอจะมีแต่ความสุขเธอจะมีแต่ฉันที่รักเธอ จะมีแต่ฉันที่รักเธอ เห็นเธอเดินมาไกลๆไม่รู้เธอเป็นใครแต่เธอสวยสุดๆเลย ท่ามกลางผู้คนมากมายสายตาเธอเป็นประกายไม่อยากให้พลาดไม่โอเค อยากจะมองอยากจะมองอยากจะมองลึกเข้าไปอยากจะรู้ในใจเธอนั้นคิดอย่างไร เธอจะเหงาเธอจะเหงาเธอจะเหงาเป็นบ้างไหมเธอ โอ้โอ้แค่อยากให้เธอได้รู้อยากให้เธอลองเธออาจจะยังไม่พร้อมที่ยอมรักใครสักคนแต่แต่ในเพียงนี้จะมีกี่คน จากกันไปได้ไหมเราสองคนได้เป็นเพื่อนกัน ค่ำคืนที่ดูได้ฉันนอนแล้วก็จะสายเป็นเธอคนเธอไปใคร ผู้คนก็เริ่มจะไปเวลาก็เริ่มหมดไปเป็นไปไว้ เธอ ทั้งคืนคืนและสิบห้านาที ฉันนั้นแค่อยากขอแค่อยากให้เธอได้รู้อยากให้เธอลองเธออาจจะยังไม่พร้อมที่ยอมรักใครสักคนแต่แต่ในเพียงนี้จะมีกี่คน จากกันไปได้ไหมเราสองคนได้เป็นเพื่อนกัน อยากให้เธอได้รู้อยากให้เธอลองเธออาจจะยังไม่พร้อมที่ยอมรักใครสักคนแต่แต่ในเพียงนี้จะมีกี่คน จากกันไปได้ไหมเราสองคนได้เป็นเพื่อนกันแต่อยากให้เธอได้รู้อยากให้เธอลองก่อนถ้าเธอยังไม่พร้อมที่ยอมรักใครสักคนแต่แต่ในเพียงนี้ จะมีสักคนจากกันไปได้ไหมเราสองคนได้เป็นเพื่อนกัน ตื่นลืมตาขึ้นมาไม่รู้จะมีแต่ปัญหามองอะไรก็ฟ้าสิ่งใดที่เราก็ผ่านพ้นพ้นไปมากมายความฝันยังยิ่งใหญ่กว่าจะเจอ แต่ตอนจนถึงวันนี้ก็ยังไม่เคยมีความรักอยากที่จะรู้จักแต่ต้องมาลืมว่าการเงินซื้อได้ทุกอย่างความรักไม่มีค่ามากกว่าทอง Baby, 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 body ยังไม่สาย It's banging on the door. Oh, say hi, ตอนที่ยังไม่ตาย It's dancing on the road. Oh, แต่เราเป็นคนที่รถเต็มถนนไม่ต่างอะไรกับคนที่ถูกลงมือความฝันชีวิตมันไม่ง่ายแต่มันก็ไม่ได้ยากแต่แค่แค่เธอเพลงที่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  Baby, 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 body ไม่สาย It's banging on the door. Oh, say hi, ตอนที่ยังไม่ตาย It's dancing on the floor. Oh. ความรักความฝันรู้ก็แต่ละลายความรักความฝันใช้เงินเป็นหลักความรักความฝันรู้ก็เป็นหลักความรักความฝัน Oh, baby, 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 body ไม่สาย It's banging on the door. Oh, say hi, ตอนที่ยังไม่ตาย It's dancing on the floor. Oh, hi, มาที่ยังไม่สาย It's banging on the door. Oh, say แต่ถ้าพี่ไม่ตาย dancing on the road road No, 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 no. เก็บใจเอาไว้รอได้ดี แต่อีกปีสองปีพี่ก็รู้ก็ทำงานหาเงินมาก็หวยจะหากไม่สวยจริงๆเก็บใจเอาไว้รอพี่ก่อน จะให้น้องนอนดังเก็บ จะทำให้เธอรู้จนเกินมันคงไม่เกินกำลัง แต่ว่าตอนนี้ก็ดีน้องเองเริ่มทนไม่ไหวหัวใจเสียใจพี่ก่อนเลิกลา รักกันต่อไป รอพี่ก่อนได้ไหม จะรีบหาเงินให้ใช้ เอาไปผ่อนรถตู้เย็นรถไฟเครื่องบินให้เธอทุกปี ตอนนี้ไปก่อนไหม ก็การต้องคืนก่อนไหม ไม่ว่าไหนกันจะเอาอะไรไม่ว่ากันอีกที ตอนนี้ไม่มีตังค์ แต่ซื้อเย็นทุกวัน บางทีต้องนอนบนฟุตบาท ก็อยากให้เธอมีคนงานสักวันต้องรู้จริงๆเก็บใจเอาไว้รอพี่ก่อน จะให้น้องนอนดังเดิม จะทำให้เธอรู้จนเกินมันคงไม่เกินกำลัง แต่ว่าตอนนี้ก็ดีน้องเองเริ่มทนไม่ไหวหัวใจเสียใจพี่ก่อนเลิกลา เรารักกันต่อไป รอพี่ก่อนไหม จะรีบหาเงินให้ใช้ เอาไปผ่อนรถตู้เย็นรถไฟเครื่องบินให้เธอทุกปี ตอนนี้ไปก่อนไหม ก็การต้องคืนก่อนไหม ไม่ว่าแค่การจะเอาอะไรไม่ว่ากันอีกที เอาไงไม่มีตังค์เลยอ่ะ ว่าจะไม่เล่นแล้วนะ รอจะรอได้ไหม จะรีบหาเงินให้ใช้ ไปผ่อนรถตู้เย็นรถไฟเครื่องบินให้เธอ ตอนที่เราปลอดภัย จะตัดต้นมือก่อนไหม ไม่ว่าแค่กันจะเอาอะไรไม่ว่าได้ ตอนที่เราปลอดภัย จะตัดต้นมือก่อนไหม ไม่ว่าแค่กันจะเอาอะไรไม่ว่าได้ ตอนนี้ไม่มีตังค์ ขออนุญาตนะสวัสดีอีกรอบหนึ่งด้วยแล้วกันนะครับของเราเดอะเซนนะครับนะวันนี้ก็ สวัสดีแขกทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับนะ พวกพวกเราในอย่างนี้แล้วกันนะแนะนำเพลงขึ้นมาได้แล้วกันนะครับอยู่กับเราช่วงนี้แล้วกันนะครับนะยาวไปเลยนะครับอยู่กับเราถึงตีสี่ตีห้านะฮะ สงสัยได้อยู่คนเดียวครับผมนะ รู้สึกว่าเสียงก้องมากเลยนะครับนะสวัสดีครับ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 
ว่า
วันนี้มาไปไหมไหมไหมไม่มา
อย่าไปยืนหมิ่น
อะไรนะ
อย่าไปยืนหมิ่นเดี๋ยวปูนแตกฮะ เพิ่งทำเสร็จเมื่อวานนี้เอง
โอ้ผมไม่ปูนแตกหรอกพี่ ผมเดินไปกระเบื้องแตกเมื่อกี้
ไม่ได้ไม่แข็งแรงนะกระเบื้องนะเราน้ำหนักเยอะเกิน
เอาไปพี่ ผมมาอ้วนนะครับแต่ก็เอาได้นะฮะ
เอาเอาอะไรฮะ
เอาอกเอาใจพี่ผมเอาอกเอาใจได้
อ๋อ นึกว่าอย่างอื่นนะ
พี่อย่าไปคิดอย่างนั้นดิเนี่ยดูหน้าตาไง
ครับ
เนี่ย
มัน
วันนี้โกนหนวดมาแล้วไง
แซวมากตัดหนวดเลย
วันนี้กับตัวทุยโกนหนวดมาแล้วนะครับสงสัยจะเมากว่ากินเหล้าเมื่อกี้ ถ้าไม่เมาคงไปหาหมอในโรงพยาบาลอ่างอยู่ใกล้ๆแซวมากนะครับว่าหน้าเหมือนโจรโกนหนวดข้างบนทิ้งซะ ข้างล่างเอาไว้ทำอะไรพี่
อะ
เอาไว้ทำอะไร
อย่าถามได้ไหมอ่ะ
ทำไมอะฮะ มันไม่มีอะไร
แล้วรู้กันอยู่ฮะ
อ๋อเอ้ยอืมอย่างเงี้ยเหรอ
เป็นคนคางสั้นนะไว้คางมันยาว
ไม่เกี่ยวครับก็บอกไปสิว่าเอาไปทำอะไรอย่างอื่นนะ
ไม่กล้าทำอย่างนั้นนะฮะเดี๋ยวโกนพันกันครับ
ผมว่าไม่พันนะพี่
ฮะ
อย่าไปคุยเรื่องนี้ดิพี่พี่คุยเรื่องสูงๆไว้
โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เข้าเรื่องนี้เรื่องนี้แอนตี้มากเลย
ครับผม
ส่งท้ายก็สองเพลงแล้วกันนะครับเดี๋ยวก็ส่งต่อให้ดีเจเลยครับ
มึงพยักหน้าใส่ทำไมวะเนี่ย ก็เกิดจากวันนี้แล้วกันนะครับ ตูนไม่ได้แสลมแต่ผมตูนแตกครับผม